The Moment วันนี้นำเสนอเรื่อง ผลผลิตพุ่ง จุดราคาข้าวดิ่งทั่วโลก ชาวนาขอประกันตันละหมื่น เบื้องลึก เกมเขย่ารัฐบาล ราคาข้าวเปลือกนาปัง ตกต่ำกำลังกลายเป็นปัญหาใหญ่ของรัฐบาล หลังจากที่สมาคมชาวนาและเกษตรกรไทยออกมาเคลื่อนไหว กดดันขอให้รัฐบาลออกมาตรการช่วยเหลือชาวนา รองรับราคาข้าวเปลือกเจ้าที่ปัจจุบันขายได้ไม่ถึงตันละ หนึ่งหมื่น บาท โดยข้าวเปลือกเจ้าความชื้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ รับซื้อช่วง แปดพัน ถึง เก้าพันหนึ่งร้อย บาทต่อตัน ส่วนความชื้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ราคารับซื้อ หกพันแปดร้อย ถึง เจ็ดพันเก้าร้อย บาทต่อตัน ขณะที่ต้นทุนการปลูกข้าวของชาวนาอยู่ที่ประมาณเฉลี่ยไร่ละ หกพัน ถึง เจ็ดพัน บาท และชาวนายังเกรงว่าราคาข้าวเปลือกนาปรัง คาดการผลผลิต หกจุดห้าสาม ล้านตัน จะราคาร่วงลงไปมากกว่านี้อีกในช่วงข้าวออกสู่ตลาดมากในเดือนมีนาคมถึงเมษายนที่จะถึงนี้ สมาคมชาวนาและเกษตรกรไทยได้ยื่นข้อเสนอให้รัฐบาลพิจารณาช่วยเหลือ ชาวนาผู้ทำนาปรังจำนวน ห้า ข้อได้แก่ หนึ่ง ขอให้ภาครัฐพิจารณามาตรการประกันราคาผลผลิตข้าวเปลือกเจ้าในฤดูนาปรัง ปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยความชื้นไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ราคาไม่ต่ำกว่า หนึ่งหมื่นสองพัน บาทต่อตัน และความชื้นไม่เกิน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ราคาไม่ต่ำกว่า หนึ่งหมื่น บาทต่อตัน สอง ขอให้ภาครัฐพิจารณามาตรการช่วยเหลือเกษตรกรในกรณีงดเผาตอซังฟางข้าว ไร่ละ ห้าร้อย บาท ตามจำนวนพื้นที่เพาะปลูกที่เกษตรกรขึ้นทะเบียนไว้ สาม ขอให้ภาครัฐควบคุมปัจจัยการผลิต เช่น ปุ๋ย ยา น้ำมันเชื้อเพลิง สี่ ขอให้ภาครัฐพิจารณาหาแนวทางชดเชยพื้นที่เกษตรกร ที่ใช้เป็นทุ่งรับน้ำตามที่เกษตรกรร้องขอ และ ห้า ขอให้ภาครัฐพิจารณาโครงการไร่ละ หนึ่งพัน บาท ให้ยังคงเดิม อันเป็นการวางมาตรการความเสี่ยงในเรื่องต้นทุนการผลิต หากรัฐบาลดำเนินการทุกอย่างตามข้อเรียกร้องที่ชาวนาเสนอยืนยันว่า ทุกอย่างจะจบ แต่ว่านั่นสวนทางกับการพิจารณาของคณะอนุกรรมการนโยบายและบริหารข้าวแห่งชาติด้านการตลาด ซึ่งนายพิชัยนฤตพันธ์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ ได้เรียกประชุมด่วนที่สุด หลังกลับจากต่างประเทศ เมื่อวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา โดยที่ประชุมพิจารณามาตรการช่วยเหลือด้านราคาข้าวนาปรัง ปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จำนวน สาม มาตรการ ประกอบไปด้วย หนึ่ง ขยายโครงการสินเชื่อชะลอการขายข้าวเปลือกนาปรัง ช่วยค่าฝากเก็บ หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อตัน ระยะเวลา หนึ่งถึงห้า เดือน ในพื้นที่ เจ็ดสิบสอง จังหวัด ปริมาณ หนึ่งจุดห้า ล้านตัน วงเงิน หนึ่งพันสองร้อยสิบเก้าจุดหนึ่งสาม ล้านบาท สอง การเพิ่มช่องทางการตลาดในประเทศ โดยเปิดจุดรับซื้อ รัฐสนับสนุนค่าบริหารจัดการตันละ ห้าร้อย บาท ผู้ประกอบการช่วยซื้อในราคานำตลาด สามร้อย บาทต่อตัน เป้าหมาย สามแสน ตัน ในพื้นที่ เจ็ดสิบสอง จังหวัด งบประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านบาท เป็นทางเลือกให้กับเกษตรกรที่ต้องการจะขายเลย และ สาม โครงการชดเชยดอกเบี้ยให้ผู้ประกอบการค้าข้าวในการเก็บสต็อกข้าว ช่วยดอกเบี้ยผู้ประกอบการ หกเปอร์เซ็นต์ สำหรับผู้ประกอบการเก็บสต็อก สองถึงหก เดือน และผู้ประกอบการรับซื้อราคาสูงกว่าตลาด สองร้อย บาทต่อตัน ขึ้นไป เป้าหมาย สอง ล้านตัน วงเงิน ห้าร้อยยี่สิบสี่จุดสี่ศูนย์ ล้านบาท โดยทั้งสามมาตรการใช้เงินประมาณรวม หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสามจุดห้าสาม ล้านบาท มีข้อสังเกตว่าข้อเรียกร้องของชาวนานั้นต้องการให้รัฐบาลจ่ายเงินอุดหนุนโดยตรงให้กับชาวนา ด้วยการเรียกร้องขอการประกันราคาข้าวนาปัง ซึ่งหากดำเนินการจริงจะต้องใช้เงินมากกว่า หนึ่งหมื่น ล้านบาท ในขณะที่ความจริงรัฐบาลเองไม่ได้เตรียมแผนที่จะช่วยเหลือราคาข้าวนาปรังทุกเม็ด ด้วยการประกันราคาข้าว นโยบายการรับจำนำ ซึ่งจะต้องใช้เงินอุดหนุนเป็นจำนวนมาก ส่งผลให้มาตรการช่วยเหลือชาวนาปรังในปีนี้ ซึ่งเป็นปีแรกที่ราคาข้าวนาปรังตกต่ำอย่างมาก ทำได้เพียงการออกมาตรการชะลอการขายข้าวเปลือกออกสู่ตลาดด้วยการฝากเก็บ ทำได้เพียงการออกมาตรการชะลอการขายข้าวเปลือกออกสู่ตลาดด้วยการฝากเก็บไว้ปริมาณเป้าหมายแค่ สามจุดแปด ล้านตัน จากข้าวนาปรังทั้งหมด หกจุดห้า ล้านตัน ซึ่งที่ผ่านมาธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร เคยดำเนินโครงการในลักษณะนี้มาก่อนแล้ว โดยอาศัยกลไกสหกรณ์ทางการเกษตร การรับจำนำยุ้งฉาง ตลอดจนเปิดทางให้โรงสีข้าวเข้าร่วมโครงการ ด้วยการชดเชยดอกเบี้ยเงินกู้ให้ อย่างไรก็ตาม ในทางปฏิบัติมาตรการช่วยเหลือทั้งสามมาตรการของรัฐบาลเองก็อาจจะมีปัญหา เนื่องจากเป็นการฝากเก็บข้าวสด เสี่ยงต่อปัญหาคุณภาพข้าว อีกทั้งชาวนาหรือสหกรณ์การเกษตรเองก็ไม่มีความพร้อม และวิธีการเก็บรักษาข้าว เนื่องจากข้าวสดจำเป็นจะต้องนำมาอบและเก็บไว้ในไซโลเพื่อรักษาคุณภาพข้าวและปริมาณข้าว โดยสหกรณ์การเกษตรที่มีไซโลและโรงอบข้าวมีจำนวนน้อย ประกอบกับโรงสีข้าวเองก็ยังไม่มีความเห็นที่แน่นอนว่าจะเข้าร่วม โครงการชดเชยดอกเบี้ย หกเปอร์เซ็นต์ ในการเก็บสต็อกข้าวเป็นระยะเวลา สองถึงหก เดือนหรือไม่ เนื่องจากคาดการณ์ราคาข้าวต่อจากนี้ไปจะตกต่ำลงอีก ดังนั้นการเก็บข้าวในสต็อกจึงมีความเสี่ยงที่ไม่คุ้มกับการชดเชยอัตราดอกเบี้ยที่จะได้รับ ที่สำคัญสถานการณ์ราคาข้าวในปีนี้แตกต่างจากปีที่ผ่านมา เนื่องจาก หนึ่ง ประเทศอินเดียผู้ส่งออกข้าวเบอร์ต้นๆของโลก ได้หันกลับมาส่งออกข้าวอีกครั้งหนึ่ง หลังจากที่ไม่ได้ส่งออกข้าวมา สอง ปี จากการที่อินเดียมีสต็อกข้าวเพิ่มขึ้นเป็น สาม เท่าของสต็อกปกติ และยังมีผลผลิตข้าวเพิ่มขึ้นด้วย สอง ผู้นำเข้าข้าวรายหลักๆของโลก โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ฟิลิปปินส์ อินโดนีเซีย จีน ที่ผ่านมามีการนำเข้าข้าวไปแล้ว จึงไม่มีแนวโน้มที่จะนำเข้าข้าวเพิ่มขึ้น ขณะที่จีนเองแม้จะมีการทำ เอ็ม โอ ยู กับรัฐบาลไทย ในอดีตกำหนดปริมาณในการนำเข้าข้าว ทว่าจนถึงปัจจุบันก็ยังไม่มีคำสั่งซื้อข้าวเข้ามา สาม ราคาเสนอขายข้าวไทยสูงกว่าข้าวจากประเทศคู่แข่งมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ข้าวขาวจากเวียดนามเสนอขายอยู่ระหว่าง สามสิบเก้าถึงสามร้อยเก้าสิบห้า เหรียญต่อตัน ข้าวปากีสถาน สี่ร้อยถึงสี่ร้อยห้า เหรียญต่อตัน ส่วนข้าวไทยมีราคาสูงสุดถึงตันละ สี่ร้อยสิบ ถึงสี่ร้อยสิบห้า เหรียญ หรือข้าวขาวไทยมีราคาแพงที่สุดไปแล้ว และ สี่ ผลผลิตข้าวโลกจากประเทศผู้ผลิตข้าวรายใหญ่ ออกสู่ตลาดข้าวเป็นจำนวนมาก โดย ยู เอส ดี อาร์ ประมาณการผลผลิตข้าวทั่วโลกปีนี้จะอยู่ที่ประมาณ ห้าร้อยสามสิบสอง ล้านตัน และเพิ่มขึ้นร้อยละสอง โดยประเทศผู้ผลิตที่คาดการณ์ว่าจะมีผลผลิตข้าวเพิ่มขึ้น ได้แก่จีน หนึ่งร้อยสี่สิบห้าจุดสองแปด ล้านตัน หรือเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ขณะที่อินเดียมีผลผลิตข้าว หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ล้านตัน หรือเพิ่มขึ้น ห้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ อินโดนีเซีย สามสิบสี่ ล้านตัน หรือเพิ่มขึ้น สามเปอร์เซ็นต์ และเวียดนาม ซึ่งเป็นคู่แข่งสำคัญในตลาดข้าวขาวกับประเทศไทย จะมีผลผลิต ยี่สิบหกจุดห้าศูนย์ ล้านตัน หรือเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ ส่วนประเทศไทยคาดการผลผลิตข้าวอยู่ในประมาณ ยี่สิบจุดสิบ ล้านตัน หรือเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ จึงเป็นธรรมดาที่ว่าหากให้ไม่มีคำสั่งซื้อข้าวล็อตใหญ่เข้ามา ราคาข้าวในประเทศจะต้องตกลงอย่างแน่นอน ยิ่งประมาณการผลผลิตข้าวโลกเพิ่มขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งผลผลิตข้าวของอินเดีย ได้กลายเป็นปัจจัยหลักในการกำหนดทิศทางราคาข้าวในตลาดโลกด้วยแล้ว ดังนั้นการกำหนดมาตรการช่วยเหลือด้วยการชะลอ และฝากเก็บข้าวนาปรังที่รัฐบาลกำหนดดำเนินการอยู่ อาศัยวงเงินเพียงแค่ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสาม ล้านบาท โดยไม่มีมาตรการจ่ายเงินอุดหนุนโดยตรงเสริมเข้าอีกนั้น อย่าว่าแต่การยกระดับราคาข้าวในประเทศให้สูงเกินระดับ หนึ่งหมื่น บาทต่อตันขึ้นไปเลย ลำพังเพียงแค่จะพยุงราคาไม่ให้ตกต่ำลึกไปมากกว่านี้ เมื่อข้าวนาปรังออกสู่ตลาดเต็มที่แล้ว ก็ยังดูเป็นเรื่องยากมาก ยิ่งมาพิจารณาหนังสือสมาคมชาวนาและเกษตรกรไทย ที่ว่าหากรัฐบาลไม่พิจารณาทบทวนมาตรการช่วยเหลือตามที่ชาวนาร้องขอ จนชาวนาเดือดร้อนที่ขายข้าวไม่ได้แล้ว ย่อมสุ่มเสี่ยงต่อเสถียรภาพของรัฐบาลเองเช่นกัน